ตรงกลางนี่อาจจะดีก็ได้นะว่าแม้นะ มันอาจจะมีอะไรที่แบบดีๆจริงเช่นแบบ missile ที่มัน เดี๋ยวนะไม่มีใครมาตรงกลางเลยเหรออ๋อมี แบบเป็นไรอะฮะทำอะไรนะฮะ เดี๋ยวนะมาไปทำอะไรตรงนั้นวะน่ะอ่างแห้งไปแล้ว โอเค
Enemy spotted. Nope.
ฮะ ฮะ ยังไงก่อน ปะตาต้าเนี่ย อ้าว โอ้ปลุกไปไม่กลัวใครเลยเว้ยแอบปักตุ้มผู้จุดเอ แบบเปิดตัวมาจะมาตรงนี้ไงชุดเอชุดเอ แล้วก็แบบ อะไรของมันวะน่ะจิ๊บ คือไปแบบนั้นไม่ก็ดีเท่าไหร่นะพวก น่ะว่าแล้วไอพีพวก ไอพีพวกเก็บไร โอเค จุดเอเคลียร์ อย่ามายุ่ง เลย อย่าเฮ้ยไอ้เหี้ย
พอเถอะ Tawari ไปพักได้แล้วปะ
ว้าว
ถ้าเราออกไปอยู่แถวๆโซนนี้ น่าจะเจอศัตรูเว้ยเจอ เมื่อเขาว่าเฮ้ยบิ๊กบิ๊ก โอ้ย โอ้ my god โต คำเฮีย โอเค ไอ้ กูเกลียดเกมนี้ไอ้
แน่แน่เป็นขนมก็ดีนะ
อ่ะได้เดี๋ยวลองดูคันนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
ว้าย ยิดไลอุ้ยหลบเจ็บฉิว โอ้โห โอ้โหมันดักเต็มที่เลย มันกะเอาตายแล้วน่ะ เนี่ยไอ้คันเนี้ยมันดียังไงของมัน เนี่ยเราทำมัน auto load แต่เราคงไม่มีโอกาสได้อีกคันที่สองหรอกว่าไงไหม
Bruh.
โกยโกยโกยเฮียโกยโกยโกย